ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่เจ็ดสิบหก เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น เราทั้งหลายนั้นได้เป็นผู้มีบุญอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ ที่ได้มีขณะและสมัยที่พร้อมบริบูรณ์ด้วยพระธรรมคำสอน ที่สามารถจะน้อมศึกษาได้หลายแนวทางมากมายเหลือเกิน และน้อมเข้ามาพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองได้ เพราะเวลาในขณะนี้ของเรานั้น ถึงแม้จะมีน้อยเต็มที แต่เป็นขณะที่ชีวิตยังพอเป็นไปได้อยู่ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะร่างกายและจิตใจที่ยังเป็นปกติอยู่ เราจึงพร้อมที่จะร่วมกันศึกษาเพื่อก้าวเดินและก้าวตามพระธรรมคำสอน โดยเชื่อมั่นว่าสัมมาทิฏฐินั้นที่พระองค์ตรัสไว้ว่าให้รู้ชัดว่านี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ซึ่งในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาคือข้อปฏิบัติที่จะออกจากทุกข์ได้จริงนั้น สามารถปฏิบัติได้ประพฤติได้ หากเรานั้นมีความใส่ใจที่จะศึกษานะคะ โดยเฉพาะที่ต้องรู้ชัดก็คือนี้ทุกข์นั้นหมายถึงต้องศึกษาให้รู้ลงไปว่านี้ทุกข์คืออะไร อุปทานขันธ์ห้าคืออะไร ซึ่งพระธรรมหมวดนี้ไม่ได้อยู่ไกลที่ไหนเลย แท้ที่จริงก็คือรูปนามขันธ์ห้า ที่นั่งพูดอยู่นี้ ที่นั่งฟังกันอยู่นี้ ที่เดินยืน กินถ่ายเหล่านั้น นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าพระธรรมคือสิ่งที่อยู่กับตัวเรา แล้วทำไมเราไม่เร่งศึกษาขนขวายว่า แล้วอะไรล่ะ ที่มันเป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์อย่างไร รูปคืออะไร นามธรรมคืออะไร และมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร ธรรมะเหล่านี้เราได้ศึกษากันมาอย่างต่อเนื่อง เพียงแต่ว่าเราจะน้อมเข้ามาพินิจพิจารณาไตร่ตรอง ลักษณะอาการและเหตุเกิดของธรรมะเหล่านี้ว่าเกิดด้วยเหตุอะไรอย่างไรนะคะ เมื่อเข้าใจว่าแนวทางเหล่านี้ล่ะ การพิจารณาในทุกขอริยสัจบ่อยๆเนืองๆนั้นเอง ย่อมเป็นปัจจัยที่จะออกจากสมุทัยได้ เพราะเจ้าตัณหานั้นมันไม่ชอบสิ่งที่เป็นทุกข์ สิ่งที่สกปรก สิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นอนัตตา ด้วยเหตุนี้เมื่อเราศึกษาบ่อยๆในเรื่องเหล่านี้และน้อมมาไตร่ตรองจนเป็นอัธยาศัยที่ให้เห็น ตามความเป็นจริงบ่อยๆ มากเพียงไรนะคะ ก็ย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการละสมุทัยอริยสัจขณะที่สัมมาทิฏฐิรู้ชัดความจริงไปเรื่อยๆนั้นเองนะคะ ความเห็นผิดต่างๆก็จะลดลง สัมมาทิฏฐิจึงเป็นประธานแห่งกุศลทั้งปวง แม้ขณะนี้ที่เราร่วมกันศึกษาในปหาราธสูตร ซึ่งเป็นเรื่องราวของอสูรที่มีความเห็นว่ามหาสมุทรนั้นมีความมหัศจรรย์ถึงแปดประการ แต่ในศาสนาของพระชินเจ้านั้นไม่คิดว่ารูปทั้งหลายในโลกทั้งสิ้นจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์อะไรเลย เพราะรูปนั้นก็เกิดด้วยเหตุปัจจัยปกติธรรมดา หากเป็นรูปที่เป็นอุตุจรูป คือมหาสมุทรทั้งหลายจะมีลักษณะอย่างไรก็ตาม มีรัตนะมากมายเพียงไรก็ตาม ก็เป็นแค่รูปที่ย่อมมีความแตกทำลาย และมีความแปรปรวนเป็นปกติ เกิดด้วยอุตุเป็นปัจจัยเท่านั้นเอง แต่การที่ผู้มีปัญญาดีที่ได้สั่งสมบุญไว้ดีแล้วนั้น ได้มีโอกาสฟังพระสัทธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว สามารถแทงตลอดในอริยสัจสี่ได้ บุคคลเหล่านั้นละค่ะ เป็นบุคคลที่น่าอัศจรรย์ เพราะอาศัยพระธรรมอันประเสริฐ ซึ่งเป็นความมหัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ของพระธรรม ที่สามารถเปลี่ยนปุถุชนให้เป็นอริยชน และเปลี่ยนจากบุคคลที่ทำบาปมาเป็นบุคคลผู้บริสุทธิ์หมดจดจากบาปอกุศลทั้งปวงได้ ด้วยเหตุนี้ พระบรมศาสดาเมื่อตรัสตอบปหาราธาในข้อที่สี่ ที่เขาคิดว่าแม่น้ำทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคงคายมุนาอจิรวดีเป็นต้นนั้น ไหลลงสู่มหาสมุทรแล้ว ย่อมไม่มีชื่อโคตรของแม่น้ำเหล่านั้น แต่พระบรมศาสดาได้ตรัสว่า กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ประพฤติธรรมจนถึงที่สุดแล้ว ย่อมสละโคตรและชื่อเดิมของตน รวมลงในสมณะสักยบุตรค่ะ ซึ่งเป็นความมหัศจรรย์ที่ไม่เคยมีมาก่อนค่ะ เราจึงมาร่วมกันศึกษาในความมหัศจรรย์เหล่านี้นะคะว่า คนผู้ประพฤติแทงตลอดในอริยสัจที่เป็นพราหมณ์นั้นมีลักษณะอย่างไรบ้าง ซึ่งพระองค์นั้นได้ตรัสไว้หลายนัยยะ เพื่อเป็นมาตรฐานที่เราจะได้มีโอกาสพยากรณ์ตนเองได้ในอนาคตนะคะ ซึ่งขณะนี้ในรายการตื่นเถิดนั้น เราได้ศึกษาแว่นส่องธรรม เพื่อใช้ส่องว่ามีคุณสมบัติของความเป็นพระโสดาบันอยู่หรือไม่ และจะประพฤติเพื่อก้าวไปสู่ความเป็นพระโสดาบันได้อย่างไรค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นคุณประโยชน์อย่างสูงนะคะ จะได้ไม่ต้องไปสงสัยในตนเองและบุคคลอื่นนะคะว่าการเป็นพระอริยะเป็นอย่างไร ซึ่งพระบรมศาสดานั้น ได้ตรัสบอกไว้หลากหลาย เพื่อให้เรานั้นได้มีโอกาสพิจารณาในการที่จะก้าวไปถึงระดับของความเป็นพระโสดาบัน ไปจนถึงระดับความเป็นพระอรหันต์ค่ะ แต่บุคคลผู้ได้โอกาสเป็นพระโสดาบันแล้ว ย่อมสามารถก้าวไปสู่ความเป็นพระอรหันต์ได้ เพราะพระโสดาบันคือผู้ที่ไม่มีความตกต่ำเป็นธรรมดานะคะ เพราะฉะนั้นในศาสนานี้จึงเป็นศาสนาที่เมื่อก้าวไปถึงความเป็นอริยะแล้ว มีแต่ความโปร่งใจเบาใจสบายใจโล่งใจและอบอุ่นใจเป็นสุข ศาสนานี้จึงเป็นศาสนาแห่งความสุขค่ะ เราก็มาร่วมกันศึกษาต่อนะคะ ในลักษณะของความเป็นพระอรหันต์จากข้อสิบเอ็ด กุหกะพรามณวัตถุ เรื่องพราหมณ์โกหก พระผู้มีพระภาคทรงปรารภพราหมณ์โกหก มีวัดดังค้างคาว ตรัสพระคาถานี้ แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ ข้อสามร้อยเก้าสิบสี่ เจ้าคนมีปัญญาสาม การกล้าวชฎา การครองหนังเสือ จะมีประโยชน์อะไรสำหรับเจ้า ภายนอกของเจ้าเปล่งปลั่งเกลี้ยงเกลา แต่ภายในของเจ้ารกรุงรัง ในที่นี้คำว่ารกรุงรัง หมายถึง รกรุงรังด้วยกิเลสมีราคะเป็นต้น ในข้อสิบสอง กิสาโคตมีวัตถุ เรื่องนางกิสาโคตมี พระผู้มีพระภาคทรงปรารภนางกิสาโคตมี จึงตรัสพระคาถานี้แก่ท้าวสักกะจอมเทพดังนี้ ข้อสามร้อย เก้าสิบห้า ผู้นุ่งห่มผ้าบังสุกุล สู้ผอม มีเส้นเอ็นปรากฏทั่วร่าง เพ่งพินิจอยู่ในป่าผู้เดียว เราเรียกว่าพราหมณ์ ร่างกายผอม เพราะอาหารไม่บริบูรณ์ใช่ไหมคะ และที่สำคัญคือ เพ่งพินิจในพระธรรมคำสอน อยู่เพียงผู้เดียวในป่า นั้นแสดงถึงความเป็นผู้กล้าหาญอาจหาญเบิกบานในพระธรรม จึงสามารถอยู่ได้ตามลำพัง ข้อสิบสาม อัญญตระพราหมณ์วัตถุ เรื่องพราหมณ์คนใดคนหนึ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้ แก่พราหมณ์คนหนึ่ง ดังนี้ ข้อสามร้อยเก้าสิบหก เราไม่เรียกบุคคลผู้ถือกำเนิดเกิดในครรภ์มารดาว่าพราหมณ์ ถ้าเขายังมีกิเลสเครื่องกังวลอยู่ เขาเป็นเพียงผู้ชื่อว่าโพวาทีเท่านั้น เราเรียกผู้หมดกิเลสเครื่องกังวล หมดความยึดมั่นถือมั่นเท่านั้นว่าเป็นพราหมณ์ คำว่าโพวาทีในเชิงอรรถหมายถึงบุคคลผู้มีปกติเที่ยวร้องเรียกตนเองว่าเป็นผู้เจริญ ซึ่งได้เคยกล่าวไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งการที่เราศึกษานั้น เราจะได้เห็นว่าบุคคลที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญนั้นมีลักษณะอย่างไรนะคะ ที่สุดของพวกเราทั้งหมดนั้นก็จะต้องมีคุณลักษณะเหล่านี้ เพราะพวกเราทุกคนนั้นปรารถนาที่จะก้าวไปถึงความสุขอันสูงสุด นั้นก็คือพระนิพพาน ก็หมายถึงว่าเราจะต้องกระทำกิจเข้าถึงความเป็นพราหมณ์ในลักษณะเหล่าใดเหล่าหนึ่ง แต่ทั้งหมดก็คือการสิ้นกิเลสอกุศลทั้งปวง ทั้งเก้ากองที่มีอยู่ด้วยการเจริญอริยมรรคมีองค์แปด เข้าถึงความบริสุทธิ์สูงสุดในระดับสุดท้ายนั่นเองนะคะ ในลำดับที่สิบสี่ อุคคเสนาวัตถุ เรื่องนายอุคคเสนะ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ ข้อสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ผู้ตัดสังโยชน์ได้หมดสิ้น ไม่สะดุ้ง ผู้ล่วงพ้นกิเลสเครื่องข้องได้ ผู้ปราศจากโยคะ เราเรียกว่าพราหมณ์ ไม่สะดุ้งหมายถึงไม่สะดุ้งหวาดกลัวเพราะตัณหาค่ะ ข้อสิบห้า เทวพราหมณวัตถุ เรื่องพราหมณ์สองคน พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุประมาณห้าร้อยรูป ดังนี้ ผู้ตัดชนะ เชือกหนัง และเงื่อน พร้อมทั้งสายรัดได้ ถอดลิ่มสลัก เป็นผู้ตรัสรู้ เราเรียกว่าพราหมณ์ ซึ่งคำเหล่านี้เราผ่านกันมาแล้วนะคะ แต่จะสาธยายใหม่ให้ฟังค่ะ ชนะหมายถึงความโกรธ เชือกหนังหมายถึงตัณหา เงื่อนหมายถึงทิฏฐิหกสิบสอง สายรัดหมายถึงอนุสัยกิเลส ลิ่มสลักหมายถึงอวิชชาค่ะ อย่างไรคะ เรายังมีทุกอย่างอยู่หรือเปล่า หรือได้ตัดบางส่วนไปแล้วบ้าง เช่น ชนะตัดได้แล้วยังคะ ความโกรธ เชือกหนัง ตัณหาตัดได้แล้วยังคะ ยัง เงื่อนหมายถึงทิฏฐิหกสิบสอง ซึ่งเป็นตัวแรกที่เราจะต้องตัดให้ได้ในโสดาปัตติมรรคค่ะ ส่วนสิ่งอื่นๆนั้นตัดในภายหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ทิศรู้ทางของพระธรรมคำสอนว่าสิ่งใดควรละให้สิ้นไปก่อนเป็นสมุจเฉทใช่ไหมคะ ด้วยการเจริญอริยมรรคให้บริบูรณ์ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าการรู้ทิศทางอย่างนี้เป็นความอุ่นใจเบาใจว่าเราได้เดินถูกทางแน่แน่นอนแล้วนะคะ พระสูตรที่สิบหก อโกสกะภาระทวาชะวัตถุ เรื่องอโกสกะภาระทวาชะพราหมณ์ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ ข้อสามร้อยเก้าสิบเก้า ผู้ไม่ประทุษร้าย อดกลั้นคำด่า การฆ่า และการจองจำได้ มีขันติเป็นพลัง มีขันติเป็นกำลังพล เขาเรียกว่าพราหมณ์ ค่ะ เราก็คงจะค่อยๆฝึกกันไปนะคะ ขณะนี้ต้องกำจัดมิจฉาทิฏฐิด้วยสัมมาทิฏฐิที่รู้ชัดความจริงให้ได้ก่อน ว่าที่กล่าวว่านี้ทุกข์นี้ทุกข์ต้องรู้อะไรบ้างนะคะ และทำกิจอย่างไร จนบริบูรณ์ด้วยอริยมรรคมีองค์แปดค่ะ พระสูตรที่สิบเจ็ด สารีปุตตะเถระวัตถุ เรื่องพระสารีบุตรเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ ข้อสี่ร้อย ผู้ไม่มักโกรธ มีศีล มีวัตร ไม่มีตัณหาเครื่องฟูขึ้น ฝึกตนได้แล้ว มีสรีระเป็นร่างกายสุดท้าย เราเรียกว่าพราหมณ์ ท่านหมดสิ้นซึ่งกิเลสทั้งปวงนะคะ เครื่องฟูขึ้นก็คือตัณหาต่างๆก็ไม่มี ความโกรธก็สิ้นไปแล้วนะคะ ตั้งแต่อนาคามีมรรค ส่วนตัณหานั้นก็ดับได้ที่อรหัตตมรรคนะคะ พระสูตรที่สิบแปด อุปลาวันนาเถรีวัตถุ เรื่องของพระอุบลวรรณาเถรี พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ ข้อสี่ร้อยหนึ่ง ผู้ใดไม่ติดในกามทั้งหลาย เหมือนน้ำไม่ติดอยู่บนใบบัว เหมือนเมล็ดพันธุ์ผักกาดไม่ติดอยู่บนปลายเหล็กแหลม เราเรียกผู้นั้นว่าพราหมณ์ ซึ่งเราก็ได้ศึกษากันไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ ในเรื่องนี้ พระสูตรที่สิบเก้า อัญญตระพราหมณวัตถุ เรื่องพราหมณ์คนใดคนหนึ่ง พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่พราหมณ์คนหนึ่งดังนี้ ข้อสี่ร้อยสอง ผู้ใดในศาสนานี้รู้ชัดความสิ้นทุกข์ของตน ปรงภาระได้แล้ว ปราศจากโยคะ เราเรียกผู้นั้นว่าพราหมณ์นะคะ ปรงภาระแห่งขันธ์ทั้งสิ้นได้หมดแล้วนะคะ ก็เป็นปัจจัยแห่งการเข้าถึงที่สุดแห่งทุกข์ พระสูตรที่ยี่สิบ เขมาภิกขุณีวัตถุ เรื่องของพระเขมาภิกษุณี พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้ แก่ท้าวสกะจอมเทพและเทวดาทั้งหลายดังนี้ ข้อสี่ร้อยสาม ผู้มีปัญญาลึกซึ้งเป็นปราชญ์ ฉลาดในทางมิใช่ทาง บรรลุประโยชน์สูงสุด เราเรียกว่าพราหมณ์ คำว่าฉลาดในทางเชิงอรรถกล่าวไว้ดังนี้ค่ะ ฉลาดในทางและมิใช่ทาง หมายถึงรู้ว่าธรรมานี้เป็นทางไปทุกขติ ธรรมานี้เป็นทางไปสุคติ ธรรมานี้เป็นทางไปนิพพาน และรู้ว่าธรรมานี้มิใช่ทาง บุคคลผู้ประเสริฐสุดที่เป็นผู้บอกทาง ทั้งหมดเหล่านี้ได้อย่างบริสุทธิ์หมดจดก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นค่ะ พระสูตรที่ยี่สิบเอ็ด ปัปพะภาระวาสิติสะเถระวัตถุ เรื่องของพระติสสะเถระผู้อยู่ที่เงื้อมเขา พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ ข้อสี่ร้อยสี่ ผู้ไม่คลุกคลีกับคนสองจำพวก คือคฤหัสถ์และบรรพชิต ไม่มีความอาลัยเที่ยวไป มีความปรารถนาน้อย เราเรียกว่าพราหมณ์ คำว่าไม่คลุกคลีหรือคำว่าคลุกคลีในที่นี้หมายถึงการคลุกคลีทางกาย คือการเห็น การฟัง การเจรจาปราศัย การร่วมกินร่วมดื่ม เป็นต้นนะคะ สัตว์ที่มั่นคงในที่นี้ สัตว์ที่ยังหวาดสะดุ้ง หมายถึงสัตว์ที่ยังมีตัณหา ส่วนสัตว์ที่มั่นคง หมายถึงสัตว์ที่หมดตัณหาแล้วค่ะพระสูตรที่ยี่สิบสาม สามเณรวัตถุ เรื่องของสามเณร พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้ แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ ข้อสี่ร้อยหก ผู้ไม่มุ่งร้ายในหมู่คนผู้มุ่งร้าย ผู้สงบในหมู่คนผู้ชอบหาเรื่องใส่ตน ผู้ไม่ถือมั่นในหมู่คนผู้ถือมั่น เราเรียกว่าพราหมณ์ ในพระสูตรที่ยี่สิบสี่มหาบัณฑกเถระวัตถุ เรื่องพระมหาบัณฑกเถระ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ ข้อสี่ร้อยเจ็ด ผู้ใดทำราคะโทสะโมหะมานะและมัคคะให้ตกไป เหมือนเมล็ดพันธุ์ผักกาดตกไปจากปลายเหล็กแหลม เราเรียกผู้นั้นว่าพราหมณ์ ฟังมาถึงระดับนี้แล้วคงมีจิตตั้งมั่นที่ปรารถนาจะเป็นพราหมณ์ในศาสนาของพระชินเจ้าแล้วนะคะ และขอให้เราทั้งหลายนั้นได้มีโอกาสก้าวไปถึงแว่นส่องธรรมให้ได้ และเมื่อก้าวไปถึงจุดนั้นแล้ว เราต้องได้เป็นพราหมณ์แน่นอนค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยแก่การแทงตลอดในอริยสัจสี่ได้โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแต่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ